อ่ะก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กคลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็มาสำรวจแปลงนา อืมก็มีข่าวด่วนๆพี่น้องด่วนๆก็ช่วงนี้มีกระแสข่าวออกมาพี่น้องว่าเรื่องไอ้ ไอ้ช่วงนี้ก็กำลังพี่น้องกำลังดังกำลังคนกำลังให้ความสนใจพี่น้องเรื่องไอ้ ไร่ละพันนี่พี่น้อง ก็อันนี้สิสิแจ้งข่าวดีพี่น้องแจ้งข่าวดี ก็จักสีดีจักสีบ่ดีดอกก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีนึงเพราะว่าไอ้ ไอ้ข่าวบอกว่าไอ้ นบขพี่น้อง เออนบขจะมีการประชุมในวันที่สิบพี่น้องวันที่สิบ กามื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันที่แปดเนาะวันที่แปด อีกแปด เก้า สิบอีกสองมื้อพี่น้องอีกสองมื้อก็ ก็จะมีการประชุมนบขพี่น้อง อืมก็รอลุ้นรอลุ้นกันว่าไร่ละพันนี่จะได้ไหม แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าวันที่สิบนี่นบขอนุมัติผ่านนี่ จะเสนอคอนมอ่าจะเสนอคอนมภายในสองอาทิตย์เพิ่นว่า กะถ้าคอนมอนุมัติผ่านก็ จะได้เงินภายในเดือนนี้พี่น้อง เออจะได้เงินภายในเดือนนี้ก็คือเดือนพฤศจิกายนนี้ เออกระแสข่าวออกมาแบบนี้นะผมผมเบิ่งข่าวนะ เดี๋ยวผมก็เลยมาแจ้งให้พี่น้องฟังว่าเงินไร่ละพันเนี่ยพี่น้อง เงินไร่ละพันสำหรับที่ว่ามาช่วยชาวนาก็ยังมีหวังพี่น้อง ยังมีหวังยังพอมีลุ้นพี่น้องเพราะฉะนั้นชาวนาเฮากะ ถ้ามีข่าวกระแสข่าวออกมาแบบนี้กะ ก็ดีใจเนาะผมก็ดีผมก็ดีใจคือกัน เพราะว่าปีนี้ผมก็ลงทุนไปก็หลายพี่น้องเอ้ยลงทุนไปก็ถือว่า ถือว่าเยอะกว่าทุกปีเด้ผมลงทุนปีนี้นะผมก็ใส่ปุ๋ยหลายนะเหมือนที่ผมแจ้งบอกไปนั่นแหละ ก็นาสิบแปดไร่นาสิบแปดไร่ใส่ปุ๋ยไปสิบสองกระสอบพี่น้องเอ้ย ก็ปกติผมก็ใส่แค่เจ็ดกระสอบแปดกระสอบแค่นั้นแหละหน้าสิบเจ็ด สิบแปดไร่นะแต่ปีนี้ก็คือว่าละมันมันมีช่วงไอ้กลางปีน่ะกระแสข่าวมา ว่าไอ้ข้าวเป็นราคาข้าวเป็นราคาเนาะผมก็เลยโอ้ ต้องอัดให้เต็มที่ <laughs> โอ้ยที่ไหนได้มาช่วงนี้เนี่ยโอ้ยข้าวนี่ราคาตกต่ำมากพี่น้องข้าวราคาตกต่ำ ตกคือราคานี่ตกต่ำกว่าปีที่แล้วอีก อืมแต่เบิ่งในข่าวก็บอกว่า ไอ้ที่รัฐบาลไม่ช่วยในช่วงนี้ที่รัฐบาลยังไม่มีมาตรการออกมาอะไรในช่วงนี้ก็เพราะว่า ข้าวส่งออกเรายังเป็นราคาอยู่สั่น โอ้ยเนาะแม่นข้าวน่ะมันเป็นราคาส่งออกอยู่แต่ว่าตอนนี้น่ะนายทุนน่ะพวกโรงสีน่ะพี่น้อง มันกดราคาเฮาไงแม่นบ่ อือแต่คือรัฐบาลเพิ่นก็บ่มาเบิ่งอะเนาะเพิ่นก็บ่มาเบิ่งว่าไอ้หน้างานจริงๆน่ะในในหน้าหน้าการหน้าลานรับซื้อจริงๆน่ะมันเท่าใดแม่นบ่ ถ้าเพิ่นมาเบิ่งจริงๆก็เพิ่นก็น่าจะให้ความสำคัญหลายกว่านี้อยู่ดอก แม่นบ่พี่น้อง แต่ยังไงก็เดี๋ยวพี่น้องรอลุ้นรอลุ้นเอออย่าเพิ่งไปว่าเพิ่นเออผมก็ว่าเพิ่นก็ไปหลายแหละ <laughs> ก็คือว่าแล้วมันเงียบเนาะมันเงียบมากเลยมันมันโอ้ยมันมิดซีรีส์อยู่มันไม่มีอะไรที่แบบชัดเจนนะพี่น้อง ก็เลยแบบ โอ้ย ก็เลยเรียกร้องไปอะเนาะแม่นบ่ล่ะจ้ะหลายช่องเลยพี่น้องหลายช่องในช่วงนี้ก็เรียกร้องเรื่องไอ้ไม่ว่าจะเป็นไอ้เรื่องข้าวเรื่องอ้อยนี่โอ้ยก็มันเป็นสินค้าควบคุมเนาะพอมันเป็นสินค้าควบคุมก็ควบคุมไม่ให้ขายแพงก็รัฐบาลก็ต้องมาอุดหนุนคือว่าแหละเนาะอืมก็เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวอีกทีนึงพี่น้องว่าไอ้ไร่ละพันนี่มีโอกาสที่จะได้เด้อพี่น้องเด้อเออมีโอกาสที่จะได้ก็ชาวนาเฮาก็รอลุ้นถ้าใครไอ้ถ้ารถเกี่ยวบอกมาเร่งมาเร่งค่าเกี่ยวค่าไถก็บอกว่าเดี๋ยวถาเบิ่งก่อนพี่น้องอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งขายข้าวเด้อพี่น้องเด้อเอออย่าพึ่งขายข้าวช่วงนี้น่ะคือรอ เดี๋ยวรอถามไอ้เจ้าหนี้ก่อนบอกว่าเดี๋ยวรอดูไร่ละพันก่อนเออเพราะว่าถ้าเฮาไปขายข้าวช่วงนี้นะพี่น้องเสียเปรียบเด้พี่น้อง ไม่ว่าแต่ข้าวสดหรือว่าข้าวแห้งเฮาเสียเปรียบทั้งหมดเลย เพราะว่าช่วงนี้นี่ มันไอ้ไอ้นายทุนพวกโรงสีน่ะพี่น้องพวกโรงสีมันมันอยากกดราคาเฮาพอมันซื้อถูกนี่ มันก็บ่ได้เอาไปขายเด้พี่น้อง มันซื้อถูกตอนนี้ เพื่อที่จะมันจะเอาไปเก็งกำไรขายในช่วงไอ้กลางปีพู้นน่ะพี่น้อง มันแบบมันค้ากำไรเกินควรเนาะ โอ้ยก็ก็งึดคือกัน <coughs> โอ้ยขอโทษพี่น้องก็แนวใดแนวใดก็เดี๋ยวมีลุ้นพี่น้อง มีลุ้น อืมก็รอลุ้นอยู่ ผมก็พอเห็นข่าวไว้ว่าไอ้ไอ้เขาสิประชุมนบขแบบเร่งด่วนนะพี่น้อง วันที่สิบมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละเออว่าสิได้หรือไหนแนวใดก็แต่แนวทางนี่แนวทางก็น่าจะได้ไร่ละพันนั่นแหละพี่น้อง น่าจะได้ไร่ละพันไม่เกินยี่สิบไร่เออครัวเรือนละสองหมื่นบาทก็เดี๋ยวรอลุ้นพี่น้องก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องมาแจ้งข่าวเล่าสู่กันฟังเออว่าเรื่องไร่ละพันเนี่ยมันถึงไหนแล้วเออก็เดี๋ยวรอลุ้นวันที่สิบพี่น้องเขาสิประชุมเร่งด่วนอีกทีนึงเออก็หนี้สินอิหยังก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเจ้าหนี้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าพึ่งอย่าพึ่งไปขายข้าวใส่หนี้เดี๋ยวถ้าเบิ่งเงินตัวนี้ก่อนแม่นบ่ถ้ามันได้ก็ค่อยค่อยเอาเงินตัวนี้ไปจ่ายค่าเกี่ยวค่าไถค่าปุ๋ยเขาเออแต่ถ้าบ่มีแนวใดก็จังค่อยว่ากันอีกทีนึงพี่น้องก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายมาอัปเดตไอ้ไร่ละพันเล่าสู่กันฟัง โอเคครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผม